สวัสดีครับผม Tingtour Muaythai ครับ วันนี้ลูกพี่ไม่อยู่ครับ ลูกพี่เดินทางไปอเมริกาเมื่อเช้านี่ครับ ไปรับปริญญาลูกชายที่นิวยอร์กครับ ลูกพี่สั่งไว้ว่าทิ้งมึงเข้ามาดูค่ายหน่อยนะกูไม่อยู่ ครับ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  ลูกพี่ไปประมาณเดือนกว่าครับ แล้วก็ไปสอนมวยนะครับ สอนมวยที่เท็กซัส แล้วก็ที่ แอล เอ ครับ ประมาณเดือนกว่าถึงจะกลับครับ ตอนนี้ก็อยู่ที่ค่ายครับ ก็เข้ามาดูค่ายครับลูกพี่ไม่อยู่ครับ
แล้วเหนื่อยไหมคะ
เริ่มเหนื่อยเดิน
เริ่มเหนื่อยเหรอ <laughs> คนไทยเยอะไหมคะ
ก็คนไทยเลย เจอ เดียวเข้าลง แอล เอ เหมือนกัน
หรอลง แอล เอ ลง แอล เอ เยอะเลยเหรอ
อืมก็เดี๋ยวก็
ฮะ
ไม่รู้บางทีที่ถามเขาก็ลงที่อื่นกันมั่ง
อ๋อ โอเคค่ะ คิดถึงอ่ะ พี่หิวไหมน่ะ
ฮะ
หิวไหมคะ
ผมปิดกล้องแล้ว
หนูปิดกล้องอยู่
รักปิดกล้องปะเนี่ย
โอเคค่ะมาแล้ว
ฮะอ๋อ
ที่รัก
ฮะ อ๋อยังไม่ถึงเขา เขายังไม่เปิดอ่ะ
พี่ทิ้งมา
ฮะ
พี่ทิ้งมาค่าย
อ๋อ
ไม่จอบลอย ไปนู่นก็เจอแฟนมวยด้วย
มาดูมาดูไอ้ปั๊บ
โอเคหนูก็สบายใจ
โทรหายตั้งตีสามเลย
อืม ไปถึง แอล เอ พี่ก็ประมาณสิบเอ็ดโมงไง ตอนกลางวัน
ที่ ที่ตรงเนี้ยตีสามของมัน
อีกกี่ชั่วโมงคะเนี่ย
ตีสามของมันกับ สิบเอ็ดโมงตีสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ด สิบเอ็ดสิบสองสิบสาม
อืม
น่าจะสักสิบชั่วโมงอ่ะ
ค่ะ ก็กำลังดีเนาะ คงไม่เหนื่อย
เฮ้ยยังเล่นเกมไหมปั๊บ
แล้วพี่ ล้างหน้าล้างตาไหม
ทำอะไร
ไม่ได้ไม่ไม่ได้ล้างอะไรเลย
เหรอ แล้วชั่วโมงหนึ่งเนี่ยพักรอเปลี่ยนเครื่องนี่พี่ว่าเร็วไปไหมคะ
หืม
เร็วไปไหมชั่วโมงหนึ่งอ่ะ
ก็กำลังดีก็นี่ก็คือที่รอ รอไอ้นี่เนี่ยเดินมาถึงเกตนั่นเนี่ยไม่ได้พักที่ไหนอ่ะ
อืม
ตามเบอร์แบบเปลี่ยนเปลี่ยนไว้แบ่งเข้ามาแบบคน
สบาย เปิดโรมมิ่งให้
ตรวจ ตรวจละเอียดอยู่
ไปหอดญี่ปุ่นลงเครื่องเปิดมือถือโทรออกเลย
ไอ้คนที่มันทำเล็บ
โทษได้เล่นบ่
โทรได้เลยจ้ะนี่ก็อยู่ญี่ปุ่น
ที่ที่มาชกมวยที่ออกมาชื่ออะไร
อืม
ทำไมอะ
หายห่วง
คนที่มันทำ ไอ้คนผู้หญิงฝรั่งที่มันทำเทปออกมาพี่เห็นหน้าแบบแบบเป็นใช้แบบไม่รู้
ซินวี่เหรอ
ตัวพอๆกันฮะ
ซินวี่เหรอ
มี
ใช่ผมไม่รู้น่าจะใช่พี่นึกชื่อไม่ออกจะลองเรียกมันดู
มีดีอยากต่อยซีเรีย
ไหนให้หนูดูหน่อยสิคะ
เดินไปไหนแล้วห้องน้ำมั้ง
เดี๋ยวหนู confirm ให้
เดินไปห้องน้ำอ๋อเนี่ย
ที่รัก
ครับ
เพื่อนรักพี่โทรมาหาหนูเนี่ย
พูดเลย
ลุงต้อย
ใครโทรมาดิ
ลุงต้อยดีเซน้อยโอ้ย
มันเข้ามาปะล่ะ
พิธีกรหนู
หนูก็นัด
พิธีกร
นัดพี่ผ่องมาก็ได้นัดไอ้ต่อยนัดพี่ผ่องมาแล้วหนูก็ให้ต่อยสัมภาษณ์เองเลย
<laughs> หนูรอพี่ค่ะ
ยังไม่ต้องมีพี่ถ้ารอพี่มันจะนานพี่ก็กลับอีกเดือนนึงอ่ะ
หนูรอ
แฟนแฟนมวยเขาเรียกร้อง
ตอนนี้หนูก็ทำอะไรเล่นๆไปก่อน
ได้ค่ะโอ้โหเทหาโทรหาเลขาแล้วเนี่ย <laughs> หนูเป็นเลขาให้ช่องลุงต้อย อะไรนะรุ่นเก่าเล่ามวย แล้วก็
อืมอ่าแค่แค่นี้ก่อนแค่นี้ก่อนเดี๋ยวพี่ลองโทรหาไอเชียนดูดิแล้วเดี๋ยวพี่จะขึ้นเครื่องละ
โอเค ได้ค่ะค่ะได้ค่ะได้ค่ะ
จ้าจ้าโอเคค่ะคิดถึงค่ะที่รัก
ค่ะที่รักสวัสดี คิดถึงเหมือนกันค่ะสวัสดีค่ะ
จ้าจ้า จ้าจ้า
ไหน
หนูหนูอยู่ค่ายลุงจะมาไหมคะเนี่ย
ไปไปเปิดหน้าเฟซดิอ่ะไอ้ของลุงอยู่อ่ะ
ได้ค่ะ
เปิดเฟซหรือเปิด YouTube
โอเคเดี๋ยวลุงไป
ได้โอเคขอบคุณค่ะ
เปิด YouTube หรือเปิดเฟซ
จ้า
เปิด YouTube เดี๋ยวโอเคเดี๋ยวลุงมา จอบหลอย
ไอ้ปั๊บ
ครับ
มารอสอนมวยค่ะ
เมื่อ เมื่อเช้าเองไปส่งปู่มาป่ะเนี่ย
ส่งครับ
ส่งที่ไหน
สนามบินสุวรรณภูมิครับ
ฮะ
สนามบินสุวรรณภูมิครับ
ไปส่งกับใครบ้าง
พี่มอสพ่อ กู
อ่า
แล้วก็แม่
อ่า
แล้วก็ผมอ่ะ
เอารถอะไรไป
รถยนต์